อยากกลับบ้านข้ามด่านทำยังไงดี วันนี้เรามีคำตอบนะครับ สบายดี สวัสดีครับ จะเป็นคนไทยที่อยากจะกลับบ้าน หรือว่าจะเป็นคนลาวที่อยู่ในไทยอยากจะกลับไปลาวด้วยกัน มีคำถามมากมายนะครับ อยู่ในแฟนเพจ THAI LAO together เนี่ยถามบอกว่าผมอยู่ที่หนองคายแล้วเนี่ยผมอยากจะกลับไปที่ลาวเนี่ยติดอยู่ประมาณร่วมสิบกว่าวันแล้วเนี่ยยังกลับไม่ได้เลย กลับไม่ได้นะครับ นั่นคืออยู่ดีๆคุณจะเดินทางไปหาน้องไปที่หนองคายหรือช่องเม็กหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือมุกดาหารเนี่ยไม่สามารถเดินทางออกไปได้เลยนะครับ มันต้องมีขั้นตอนนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง คุณต้องลงทะเบียนก่อนครับ การลงทะเบียนก็คือต้องไปที่สถานทูตนะครับ อย่างเช่น คนลาวถ้าอยากจะกลับที่ลาวเนี่ยก็ต้องไปสถานทูตลาวในไทยติดต่อบอกว่าแจ้งเจตจำนงความต้องการอยากจะกลับไปที่ลาว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเทศแต่ละประเทศนะครับ ว่ากฎหมายเนี่ยแตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดเป็นคนไทยที่อยู่ที่ลาวอยากจะกลับมาเมืองไทยเนี่ยก็ทำเหมือนกันครับ ก็คือไปติดต่อกงสุลหรือสถานทูตไทยที่อยู่ในสปปลาวนะครับ ก็คือไปลงทะเบียน มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ แต่ผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สามารถเข้า ลงทะเบียนได้เนี่ยก็ให้ไปติดต่อโดยตรงที่สถานทูตไทยในสปปลาวนะครับ บอกเจตจำนงลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ ว่าเราต้องการกลับวันไหน ข้อสอง คนไทยที่ไปลงทะเบียนแล้วเนี่ยต้องรอการอนุมัติครับ อาจจะวันหรือสองวัน แต่ถ้าเกิดใครเร่งด่วนเนี่ยก็ให้ไปที่ติดต่อที่สถานทูตได้เลยนะครับ นัดวันกลับ เพราะมันจะต้องมีระเบียบการครับว่าเราจะต้องไปที่ด่านณวันไหนเวลาอะไร เราก็เดินทางไปกักตัวที่ไทย ข้อที่สาม ได้วันรับนัดหมายแล้วได้วันกลับแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปตรวจโรคครับ ไปตรวจโรค covid สิบเก้า เนี่ยที่โรงหมอหรือที่โรงพยาบาล ถ้าเป็นคนไทยที่อยู่ในสปปลาวเนี่ยก็ต้องไปตรวจโรค การตรวจโรคเนี่ยใบรับรองแพทย์นั้นเนี่ยต้องมีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นั่นหมายถึงว่าต้องตรวจโรคประมาณก่อน สาม วันก่อนการเดินทาง ถ้าไปตรวจประมาณสัก ห้า วันเนี่ยไม่สามารถนะครับ ก่อนเดินทางวันไหนเราควรจะต้องมีใบตรวจโรคนะอยู่ภายใต้ประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สถานทูตจะเป็นคนแนะนำครับ อย่างเช่นสมมุตินะครับ อย่างเช่นที่เวียงจันทร์เนี่ยก็คงไปตรวจที่มโหสถหรือ หนึ่งร้อยสาม นะครับ เพื่อที่ใบตรวจโรคมาแล้วเนี่ยไปยืนยันที่หน้าด่าน ข้อที่สี่ เมื่อถึงวันนัดหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องเดินทางไปที่หน้าด่านครับ ก็คือสมมติว่าอย่างเช่นที่เวียงจันทร์เนี่ยก็คงไปที่เวียงจันทร์ อย่างเคสที่ได้เล่ากันมาเนี่ยก็คือจะต้องไปก่อน สิบเอ็ด โมง นะครับ ไปถึงสัก เก้าโมง เก้าโมงครึ่งเพื่อตรวจเอกสารพาสปอร์ตแล้วก็หนังสือเดินทาง เพราะทุกวันที่การเดินทางเนี่ยจะต้องรวบรวมคนพร้อมกันครับแล้วก็ส่งไปที่เมืองไทย อย่างเช่นวันนี้สบคบอกว่าคนที่เดินทางจากสปปลาวนะครับมาที่เมืองไทยเนี่ยอยู่ด้วยกัน เจ็ดสิบเอ็ด คน นั่นหมายความว่าแต่ละด่านเนี่ยก็จะรวบรวมคนแล้วก็มากักตัวที่เมืองไทย ข้อที่ห้าก็รวบรวมคนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะต้องข้ามด่านจากเวียงจันทร์มาหนองคาย ตรงนั้นก็จะมีทีมต้อนรับก็คือทีมแพทย์หรือทีมดูแลสถานที่นะครับ ก็รายชื่อนั้นๆเนี่ยจะถูกส่งไปที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วนำตัวส่งไปที่กักกัน สิบสี่ วัน ที่เมืองไทยจะเป็นคล้ายๆกับโรงแรมหรือรีสอร์ท ข้อที่หกก็อยู่ในระบบการกักตัว สิบสี่ วัน ในที่นี้ถ้าเกิดว่าที่เมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของโรงแรมหรือรีสอร์ทเนี่ยก็จะมีห้องพักเป็นห้องแอร์อาหารสามมื้อ มีน้ำมีเครื่องใช้ส่วนตัวบางอย่าง ก็เพื่อให้เราเนี่ยสามารถอยู่ได้เนี่ยสิบสี่ วัน ทุกวันก็จะมีการตรวจอุณหภูมิ แล้วก็มีบางวันจะต้องตรวจ covid ก่อนวันกลับจะต้องตรวจอีกหนึ่งครั้ง เพื่อที่ยืนยันว่าภายใน สิบสี่ วันแล้วเนี่ยเราไม่มีเชื้อ แล้วหลังจากนั้นข้อสุดท้ายก็คือการเดินทางออกแล้วกลับไปบ้านได้ ทั้งหมดนี้เป็นมาตรการของเมืองไทยนะครับ ขณะเดียวกันทางลาวเป็นยังไง ทางลาวก็เป็นเหมือนกันครับ นั่นก็คือถ้าเกิดคนลาวอยากจะกลับไปที่สปปลาวเนี่ยก็ต้องทำเหมือนกันก็คือ ไปติดต่อที่สถานทูตลาวที่อยู่ในไทย บอกเจตจำนงนะครับว่าเราต้องการจะกลับประเทศกลับบ้าน ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับ ไม่สามารถไปที่หนองคายแล้วก็เดินทางกลับได้เลย อย่าเชื่อข่าวปลอม ข่าวลือที่สามารถจะนำพาออกไปได้นะครับ ทางการก็ได้ส่งหนังสือเวียนออกมาแล้วเหมือนกันว่ามีข่าวปลอมและหลอกผู้คน แล้วก็เก็บเงิน คือ เขาเดือดร้อนแล้วเนี่ยก็ยังมีมิจฉาชีพที่จะโกงพวกพวกเรากันเองอีก อันนี้ต้องระวังนะครับ กฎหมายของลาวกับของไทยเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ การผ่อนผันก็แตกต่างกันไป ของเราเนี่ยก็คงจะขึ้นอยู่กับผู้ที่เดือดร้อนนักลงทุนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คนที่ไม่สบาย หรือจำเป็นจะต้องกลับบ้านเนี่ยจะอนุมัติเป็นรายๆไป เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปติดต่ออย่างเดียวครับ เหมือนกันครับ พอถ้าได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะต้องลงทะเบียน แล้วก็นัดวันกลับไปกักตัวอยู่ที่ลาว ถ้าคนลาวกักตัวที่ลาวเนี่ยก็ฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไร สามารถกลับได้ครับ แต่ให้ไปติดต่อแล้วก็อนุมัติเป็นรายๆไป ทุกวันนี้มีคนถามมาว่ายังต้องกักตัวอยู่ไหม แล้วเมื่อไหร่ล่ะจะเปิดเป็นเสรีแล้วก็เดินทางแบบไม่กักตัว ยังตอบไม่ได้ครับ แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าก็คงจะอีกสักพักหนึ่งเลย เพราะว่าการกักตัวเนี่ยสำคัญมากๆ คลิปแรกที่เราเคยบอกว่าบางทีมันอาจจะเกิด travel bubble การเดินทางในกลุ่มประเทศที่ไม่มีเชื้อโรค บางประเทศหลายๆประเทศเนี่ยได้เกิดทำขึ้นมาแล้วแล้วกลับกลายเป็นว่าติดระบาดเยอะมากขึ้น การ travel bubble การเดินทางในหมู่ประเทศที่ไม่มีการติดเชื้อเนี่ยมันก็เลยล้มลง ไม่เกิดขึ้น เป็นการตอกย้ำว่าการกักตัว สิบสี่ วันเนี่ยเป็นสิ่งที่ปลอดภัย ก็ยังยกตัวอย่างอย่างเช่นของเมืองไทยเนี่ยทุกวันเนี่ยยังมีเที่ยวบินมาร่วม สิบ สิบ เที่ยวบินนะครับที่เดินทางมาจากทั่วโลกต้องเปิดรับให้คนไทยเนี่ยกลับเข้าบ้าน แต่ขณะเดียวกันทุกเที่ยวบินเนี่ยต้องกักตัว สิบสี่ วัน แล้วก็การกักตัว สิบสี่ วันเนี่ยมันก็บ่งบอกได้ว่าเราสามารถเจอผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นร้อยๆคนเลย แต่ถ้าเกิดว่า สองถึงสามร้อย คนที่เราเจอผู้ติดเชื้อที่กลับมาเนี่ยแล้วเราไม่กักตัวเนี่ยว่ามันก็จะระบาดเหมือนทั่วประเทศ สุดท้ายผมขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกฝ่ายนะครับและทุกคนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจสู้ๆกันไปนะครับ ผมมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศนะค่อนข้างหลายประเทศ แล้วก็มาเล่าให้ผมฟัง บางทีบางวันไม่รู้เหมือนกันว่าเขาสูดอากาศเข้าไปเนี่ยมี covid หรือเปล่า เพราะข้างๆบ้านก็ติด ตรงหัวมุมของถนนนั้นก็มีคนติด แล้ววันหนึ่งเนี่ยติดร่วมประมาณพันคนต่อหนึ่งวัน ประเทศเราลาวและไทยยังดีอยู่นะครับ อดทนอีกสักนิดนะครับ ถึงสักวันนี้เนี่ยยังไงเราก็ยังปลอดภัยกันอยู่ ค่อยๆกันนะครับ ควบคุมกันดูแลกันไป คราวหน้าถ้าเกิดเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ติดตามข่าวกันไปนะครับ กับช่อง THAI LAO together